ส่วนตัว 2 เสาจะอยู่ที่ประมาณ 450แต่ห่างกันอยู่ที่ประมาณ 100 เดียวนิดหน่อย โอเคครับ หลังจากที่เราได้ห่างเหินกันไปค่อนข้างนานนะสำหรับการอัปเดตตัวเสาเต็นท์ตระกูลเสา A ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น DoD Vidalido Mountainhiker อะไรพวกเนี้ยคือเราค่อนข้างจะห่างหายไปค่อนข้างนานพอสมควรนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะเราได้กลับมาเริ่มทยอยทำกันบ้างแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ผมมีส่งไปบ้างแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมมาเจอเคสที่ ต้อง concern นิดนึงเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของเจ้าตัวเสา K2 อะฮะ จะบอกว่าเสา K2 ตอนนี้ มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความยาวลงมานิดนึง ในระดับ เกือบ 10 เซนซึ่งมันมีผลต่อการ ออกแบบแล้วก็ ดีไซน์ความยาวของตัวเสา A ของเราค่อนข้างพอสมควรนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมีการมาอัปเดตสเปคของเจ้าตัวเสา A พร้อมเสา K2 ที่มีไว้สำหรับเจ้าตัวเต็นท์ Vidalido MX Pro นะฮะซึ่งเป็นเต็นท์กระโจมของค่ายวิดาอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่ามีความ สูงใหญ่พอสมควรด้านความ กว้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ2.80 เมตรนะส่วนความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2.30 เมตร ส่วนความสูงเนี่ยบอกเลยว่า2.30 เมตรเหมือนกันซึ่ง ในระดับความสูงถึง2.30 เมตรเนี่ยมันทำให้เสา ด้านข้างเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวพอสมควรนะ ก็อย่างที่บอกนะเราจะมาอัปเดตนะฮะเกี่ยวกับตัว รายละเอียดของเจ้าตัวเสา A เวอร์ชัน4เสาของเรานะครับอันนี้ก็ จะเป็นเสา A ที่ ทำมาจากชิ้นส่วนของเสา K2 นะฮะจะเป็นท่อนบนความยาวของเจ้าเสาเนี่ยนะครับเนี่ยฮะจะอยู่ที่25 เซนนะครับจากฐานถึงตรงนี้ครับซึ่งเราสามารถปรับความยาวได้สูงสุดถึง35 เซนติเมตรนะฮะก็เท่ากับว่าตัวนี้มันจะสามารถ cover ได้ไม่ว่าจะเป็นDoD P3 P5 Vidalido MX Pro แล้วก็ Vidalido MSTP นะฮะก็คือตัวเล็กของค่ายวิดานั่นแหละก็ เวลาเราใช้งานจริงๆนะเราจะปรับไว้ที่รูบนสุดเลยซึ่งรูบนสุดเนี่ย จะมีความยาวอยู่ที่35 เซนติเมตรนะฮะก็บอกเลยว่า มันเป็นสเปคที่ออกแบบมาเพื่อรองรับเจ้าตัววิดาไม่ว่าจะเป็น MSTP ก็คือเป็นตัวเล็กของวิดานะแล้วก็ MX Pro ของวิดาเหมือนกันซึ่งความต่างเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวเสาและระหว่าง MS กับ MX นะคือ MS เนี่ยจะใช้ความยาวอยู่ที่ ตัวหัว A เนี่ยจะอยู่ที่35เซนเหมือนกันส่วน ที่เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นตัวเสานะครับที่เป็นเสา K2 พวกนี้นะฮะ MS จะใช้แค่5ท่อนซึ่งมันจะพอดีเสา K2 1 ชุด ส่วน MX เนี่ยครับเราต้องอัปเกรดเสาเพิ่มมาอีก1ท่อนนะครับจากปกติเสา K2 จะมีแค่5ท่อนเราจะเพิ่มมาเป็น6ท่อนซึ่ง ล่าสุดนะฮะที่ผมไปวัด ขนาดความยาวของเจ้าเสา K2 นะฮะจากสเปคเดิมที่เขาเขียนไว้ในแคตตาล็อกที่เขาขายใน Shopee Lazada นั่นนี่โน่นนะจะอยู่ที่2เมตร27เซนติเมตรนะฮะ ล่าสุด เหลือแค่2เมตร20หายไป7เซนซึ่ง มันมี เขาเรียกว่าอะไรมันมีผลมากสำหรับการทำเสา A ของเราซึ่ง ไอ้ระยะที่มันขาดไป7เซนเนี่ยบอกเลยว่า ปัญหาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน <laughs> คือเราต้องมาเจาะเสาเพิ่มนู่นนี่นั่นอีกค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะว่าไม่งั้นความยาวของสำหรับ Vidalido MX Pro ที่เราใช้ความยาวของเสาด้านข้างอยู่ที่2เมตร66เซนติเมตรมันถึงจะพอดีสำหรับ ในการตั้งเสาขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการ customize เจาะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็เลยจะมาทำการสาธิตในการต่อ ให้นิดนึงเพราะว่า ลูกค้าท่านนี้ที่ซื้อไปเขาเป็น lady นะฮะก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมี skill ในการ ต่อมากน้อยแค่ไหนเราก็เลยจะทำเป็นคู่มือให้เขาเลยว่ามันจะต่อยังไงเอางี้แล้วกันโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อให้ดูกันเลยแล้วกันว่ามันจะต่อ มาในลักษณะไหนนะ คือจะบอกว่าล็อตนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ เพิ่มให้เป็นพิเศษเลยเพราะว่าเรามีเสา เรามีถุง K2 เหลือค่อนข้างพอประมาณนะเราก็เลยจะแถมให้น้องคนนี้เป็น2เถาเลยเพราะว่า เวลาเราเพิ่มมาเป็นเสา K2 6 ท่อนเนี่ย มันทำให้เวลาเราใส่ลงไปในถุงเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบ อึดอัดกันพอสมควรนะมันค่อนข้างจะแน่นเปรี้ยเลยเราก็เลยไม่เป็นไรไหนๆถุงกูก็เยอะแล้วอ่ะก็แถมให้เลยแล้วกัน <laughs> แถมกันกระจายเลยนะ สำหรับตัวเสาเนี่ยนะฮะเราก็จะนับเป็น6ท่อนนะ1 2 3 4 5 6โอเคเรามาไล่ที่เสาตัวแรกเลยนะว่าเราจะต่อยังไงคือเสาตัวแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นเสาตัวนี้ ที่เป็นเสาท่อนบนของ K2 ซึ่งเราจะสลับด้านลงมาเป็นท่อนล่างแทนก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ ไอ้ท่อนตัวนี้มันก็จะมีรูปรับอยู่ที่ 1 2 3 4 5 รูนะฮะ มีรูปรับ5รูจะอยู่ล่างสุดแล้วก็เป็นตัวที่ไม่มีเดือยนะจะอยู่ล่างสุดนะครับ แล้วก็เราก็ต่อไปเลยนะฮะ เสาปกติเลย ยังไงดี ประมาณนี้ เราก็ต่อไปเลยครับปกติปั๊บแบบนี้ฟึบเสา K2 ท่อนแรกก็จะมีรูตรงนี้นะครับ ทั้งหมด5รูอันนี้ก็คือสังเกตง่ายๆนะท่อนที่2ก็จะมีหมุดอย่างนี้ ตรงนี้นะครับ1รู2รูที่มันอยู่ติดกันเนี่ยฮะเราก็ทำการต่อเข้าไป สำหรับเสาท่อนแรกพวกนี้นะครับต่อไปที่ประมาณสักรูที่3ก่อนคือเดี๋ยวเราค่อยมาปรับความยาวทีหลังนะที่เหลือก็จะเป็นตัวปกติทั่วไปนะที่มันเวลาเราต่อเสานะ คือสิ่งที่ต้อง concern นิดนึงก็คือท่อนล่าง คือมันจะมีไอ้ หมุด2หมุดอะติดกันนะพูดง่ายๆแต่ถ้าดูคลิปหวังว่าก็คงจะต่อได้ไม่ยากนะ อันนี้ก็ต่อไปแล้วทั้งหมด1 2 3 4ท่อนนะฮะ ต่อมานะก็จะเป็นท่อนรองบนครับก็จะท่อนรองบนเนี่ยก็จะมีสกรีนคำว่าคิดแคมป์อยู่โอเคต่อเข้าไปเลยประมาณนี้ ส่วนสุดท้ายท้ายสุดก็คือท่อนที่6ท่อนบนสุดนะครับก็จะมีสกรีนคำว่า K2 แล้วก็จะมีเดือยนะครับ เดือยตัวนี้ทำหน้าที่ในการล็อกนะฮะ ล็อกเดี๋ยวปรับลงมาต่ำก่อน <laughs> รูหาย รูตัวนี้ทำหน้าที่ในการล็อกตัวเดือยประมาณนี้นะครับเวลา มันเข้าล็อกกันจริงๆมันก็จะล็อกประมาณนี้เลย อีกตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราต่อเนี่ยครับเราก็จะต่อในลักษณะนี้นะมันก็จะเข้าล็อกของเขาพอดีเลยปึ๊บประมาณนี้ คือจะบอกว่าหัวเสาตัวนี้เป็นรุ่นกลาง4เสานะครับแต่ว่า กรณีที่เราไม่ต้องการกาง4เสาเราก็สามารถกางอยู่ที่2เสาได้นะครับคือแต่ถ้าต้องการความแข็งแรงทนทานก็หาเสามาเพิ่มกางเพิ่มอีก2เสาได้เลยนะฮะ คือเราทำเผื่อไว้อะเหลือดีกว่าขาดว่างั้นแหละพูดง่ายๆก็ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ทั้งหมด6ท่อนนะฮะเวลาเราปรับใช้งานจริงๆอ่ะเราจะปรับอยู่ที่รูสุดท้ายเลยเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของขนาดเสาขนาดความยาวของเสาอ่ะทำให้เราแบบต้องปรับกันแบบเม็ดสุดท้ายเลยทีเดียวเชียว ท่อนล่างสุดเวลาใช้งานจริงเราจะปรับอยู่ที่รูสุดท้ายเลย รูนี้เลยนะครับ ส่วน ท่อนบนสุดนะครับเดี๋ยวนะผมหมุนก่อน ทำอยู่ในบ้านก็จะอยู่ที่ รูล่างสุดเหมือนกันแต่ว่า ในการกางนะครับเราปรับให้มันหย่อนๆไว้ก่อนเรามาค่อยไล่ระดับทีละรูไปนะครับมันจะง่ายกว่าแล้วก็เราก็จะได้เห็นระดับความตึงของตัวเต็นท์เราซึ่งมันจะง่ายกว่าเวลาเราปรับตึงเลยเอาง่ายๆนะ ส่วนตัวเสาเนี่ยนะครับเสาหัว A เนี่ย สำหรับ Vidalido MX Pro ผมแนะนำให้ปรับเป็นรูบนสุดเลย คือทั้งหมดอ่ะมันจะมี5รูนะครับระยะรูเนี่ยจะห่างกันที่ประมาณ3เซนก็คือสามารถปรับได้ทีละรูแต่ถ้าจากที่ผมเคยได้ลองไปกางดูแล้วแล้วใช้งานมาบางส่วนเล็กน้อยนะฮะก็จะปรับอยู่ที่บนสุดเลย หรือรูก่อนบนก็ได้อยู่ประมาณเนี้ยแล้วเราค่อยไปไล่ปรับเจ้าตัวเสาทีละ step ไล่ตั้งแต่ หย่อนไปตึงเลยฮะแล้วก็ หยุดที่ตามความพึงพอใจของลูกค้าได้เลยว่าเราจะต้องการตึงมากน้อยแค่ไหนนะแต่ก็ประมาณนี้ส่วนการกางแบบละเอียดละเอียดนะครับเราเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะไม่รู้ว่าละเอียดหรือเปล่านะสามารถไป ไล่ดูได้เลยนะครับส่วนคลิปเนี้ยเราเป็นการมาอัปเดตเฉยๆว่า step มันน่าจะมีประมาณนี้นะก็สามารถ สั่งซื้อแล้วก็สามารถไปลองทำตามได้ไม่ยากเลยนะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับสำหรับหลายคนที่ถามเข้ามาว่า เสา A ของเรา ทำขายไหมจะบอกไว้ตรงนี้เลยครับว่าทำขายนะครับคือ ก่อนนั้นเนี่ยผมหายไปค่อนข้าง เยอะแล้วก็ไม่ได้ตอบแชทเพราะว่าค่อนข้างจะติดงานต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะเพราะว่า มันเพิ่งเปิดงานเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งเปิดจากโควิดใช่ไหมแล้วทีนี้งานต่างจังหวัดมันก็จัดกันแบบรัวๆเลย ทีนี้เราก็ต้องไปต่างจังหวัดไงแล้วก็ไม่มีโอกาสที่ จะได้ทำด้วยแหละเราก็เลยแบบ ไม่ได้ตอบแชท หรืออีกในหนึ่งก็ คือตอบไปก็ไม่มีเวลาทำให้อะเราก็เลยแบบเงียบๆไปสักพักหนึ่งแต่ช่วงเนี้ยเรากลับมาค่อนข้างว่างแล้วแหละเราก็เลย นั่งทำเพลินๆไปเรื่อยนะดีกว่าอยู่เปล่าๆปี้ๆนะฮะก็ผมทำไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ สามารถสั่งเข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็น เวอร์ชันไหนเวอร์ชัน กาง2เสาเวอร์ชันกาง4เสาแบบนี้แล้วก็เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตามลิงก์ที่ผมแปะไว้เนี่ยแบบเนี้ยสามารถ เข้าไปดูแล้วก็ถ้าสนใจทักมาถามได้เลยแล้วก็ยินดีที่จะตอบทุกคนเหมือนเดิมนะครับรอบนี้รับรองว่า จะไม่หายอีกแล้วเดี๋ยวเราจะน่าจะได้คุยกันค่อนข้างถี่มากขึ้นนะ ส่วนราคา ตอนนี้เสาหัว A ของพวกตระกูล vidalido เนี่ยครับจะทำอยู่ที่ประมาณ550นะครับเป็นรุ่นที่ปรับได้กลาง4เสานะจะอยู่ที่ประมาณ550ส่วนตัว2เสาจะอยู่ที่ประมาณ450แต่ห่างกันอยู่ที่ประมาณ100เดียวนิดหน่อยเพราะว่าตัว4เสามันก็จะใช้วัต อุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบที่ค่อนข้างจะหนามากขึ้นแล้วก็ เยอะมากขึ้นและที่สำคัญคือต้องเจาะเยอะต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนู้น ก็เลยแพงกว่านิดนึง ส่วนตัวเสาเนี่ยก็จะเป็นราคาท้องตลาดเลยนะ ก็คือเสา K2 ทั่วไปทุกวันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ600 700เฮ้ยเดี๋ยวนี้6เท่าไหร่วะจำราคาไม่ได้วะอยู่ที่760ปะ หรือ670วะ ราคาไอ้ตัวเนี้ยจำไม่ค่อยได้นะไม่แน่ใจว่าอยู่ที่600หรือ700ก็50ประมาณนี้แหละถ้าสั่งผมอาจจะขอ ส่วนต่างนิดนึงไหนๆก็นิดนึงนะอาจจะขอกำไร 40-50 บาทอะไรประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะมากหรอก เพราะว่าผมก็มาถั่วๆกับเจ้าตัวหัวอันนี้แหละ กำไรไม่เยอะแค่อยากจะทำอะไรที่มันแบบ หายฟุ้งซ่าน DIY ไปเรื่อยว่างั้นแหละ แล้วก็ส่วนสำหรับคลิปนี้นะก็น่าจะมีเท่านี้แหละ แค่ทำเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับน้องที่เขาได้ซื้อไปนะว่าวิธีการต่อมันเป็นยังไงวิธีการเก็บก็ประมาณนี้ส่วนวิธีการเก็บก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะทำได้ไม่ยากหรอก ผมเชื่อว่านะไม่ยากถ้าติดขัดอะไรตรงไหน ทักมาถามได้เลยโทรก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่ อยู่ใน ช่องแหละหาไม่ยากหรอก ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ทำการไป packing แล้วก็ส่งให้น้องที่สั่งตัวนี้ไป เขาสั่งมาหลายวันแล้วแหละแต่ผมติดงานค่อนข้างเยอะเมื่อวานก็ติดทั้งวันเลย กว่าจะกลับมาได้ก็มืดเมาแห้งกลับมา <laughs> นี่กูเพิ่งฟื้น <laughs> ประมาณนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น เสา A ในเวอร์ชันต่างๆของเราแล้วก็ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่รู้จะอัพคลิปอะไรเพราะว่า เวลาไปเที่ยวช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะหนักไปทางกินซะเยอะนะ ซื้อเบียร์ติดไปเป็นลังๆเหล้าเพียบ เมาเสร็จแล้วก็ไม่ถ่ายแล้วทีเนี้ยก็ปล่อยกันไปตามนั้น ก็ถ่ายรูปลงเพจไปเรื่อยๆแล้วกันช่วงนี้ <coughs> โอเคก็ไม่มีอะไรก็เท่านี้แหละก็ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง ไปไหนก็ไป Go Driver แล้วก็ Go Rider นะฮะก็คือ ถ้าไปมอไซค์เราก็จะเป็น Rider ถ้าไปรถยนต์เราก็จะเป็น Driver ประมาณนู้น <laughs> โอเคจบจริงๆไปแล้วครับ
How it's supposed to feel.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat.